นอกเหนือจาก สามสิบแปด สวนะคะที่ถูกพิจารณาไปแล้วเนี่ยวันนี้ปปช.ก็พิจารณา แจ้งข้อกล่าวหาต่อคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีและคุณสุเทพเทือกสุบรรณอดีตรองนายกรัฐมนตรีและพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาอดีตผบ.ทบ.ในกรณีการสลายชุมนุมทางการเมืองเมื่อปี ห้าสาม ด้วยนะคะซึ่งล่าสุดมีข้อมูลออกมาแล้วว่าปปช.มีมติแจ้งข้อกล่าวหาต่อคุณอภิสิทธิ์และคุณสุเทพส่อว่ากระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการเป็นเหตุในการถอดถอนออกจากตำแหน่งกรณีคำสั่งสลายการชุมนุมค่ะซึ่งจะส่งข้อกล่าวหานี้ให้คุณอภิสิทธิ์และคุณสุเทพได้รับทราบภายในสัปดาห์นี้เพื่อมาแก้ข้อกล่าวหาต่อไป
ครับคดีนี้มีผู้ไปยื่นปปชนะครับหลังจากที่ผ่านเหตุการณ์ชุมนุมทางการเมืองหลังปี ห้าสาม ก็นำหลักฐานหลังจากที่มีการสั่งฟ้องหลายคดีนะครับโดยเฉพาะคดีที่มีผู้เสียชีวิตที่หน้าวัดปทุมวนารามแล้วก็ที่รถไฟแอร์พอร์ตเรลลิงก์ตรงมักกะสันนะครับซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญที่ปปช.นำไปพิจารณาแล้วก็ชี้มูลความผิดในวันนี้ก่อนที่จะส่งเอกสารให้ทั้งคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในฐานะนายกรัฐมนตรีแล้วก็คุณสุเทพเทือกสุบรรณนะครับในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการสอช.ในการเข้าไปกระชับพื้นที่ในเหตุการณ์ความรุนแรงทางการเมืองซึ่งก็มีความชัดเจนในวันนี้นะครับ
ค่ะ
ตรวจสอบรายละเอียดล่าสุดกับผู้สื่อข่าวของเราคุณอโนไทยสกุลทองคุณอโนไทยสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณบัญชาคุณโมนาคิรวาพอคะ
ครับปปช.สรุปว่ายังไงบ้างครับ
ค่ะวันนี้ที่ประชุมปปชนะคะ โดยกรรมการปปชวิชามหาคุณนะคะ ก็ได้มีการแถลงมติที่ประชุมคณะกรรมการปปชกรณีที่ได้มีการพิจารณาสำนวนการไต่สวนข้อเท็จจริงของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะ ในฐานะที่เคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีพร้อมกับนายสุเทพเทือกสุบรรณในฐานะที่เคยดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและก็ในฐานะผอสอชนะคะ กรณีการคำสั่งการสลายการชุมนุมของกลุ่มนปชเมื่อวันที่
ค่ะ
สิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยในมตินั้นเห็นว่าภายหลังจากที่มีการใช้กำลังขอคืนพื้นที่ดังกล่าวนะคะ ในฐานะที่ผู้ถูกกล่าวหาทั้งสองฝ่ายนั้นยังคงดำรงตำแหน่งทางการเมืองอยู่ แต่ว่ากลับไม่มีการระงับยับยั้งทบทวนวิธีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้กำลังของทหารนะคะ จนทำให้มีผู้เสียชีวิตและก็มีประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก รวมไปถึงนะคะ ทางด้านของสำนวนการ ชี้สำนวนการคำสั่งของศาลเองนะคะ ก็ได้ชี้มูลความผิดของทั้งคู่จึงเป็นเหตุทำให้มีพฤติการที่กระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการนะคะ จึงเป็นเหตุแห่งการถอดถอนดังนั้นทางปปชจึงมีมติแจ้งข้อกล่าวหาทั้งสองฝ่ายโดยในสัปดาห์หน้านะคะ
ค่ะ
ก็จะมีการส่งสำนวนข้อกล่าวหาไปยังคุณอภิสิทธิ์และก็คุณสุเทพพระสุเทพนะคะ ตอนนี้ซึ่งก็จะให้ทั้งผู้ถูกกล่าวหาทั้งสองฝ่ายนั้นเข้ามาชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาต่อไปค่ะ
ครับหลักฐานที่ปปช.นำมาพิจารณาในวันนี้จนถึงขั้นที่จะเป็นเหตุให้มีการถอดถอนเนี่ยพิจารณาจากสำนวนของศาลที่ส่งฟ้องคดีที่มีผู้เสียชีวิตก่อนหน้านี้ไหมฮะ
ใช่ค่ะมีการนำคำของศาลชั้นต้นนะคะที่ปรากฏเหตุแห่งพฤติการมาร่วมในการพิจารณาชี้มูลวันนี้ค่ะยังไม่มีการชี้มูลนะคะแต่ว่าเป็นเพียงการแจ้งข้อกล่าวหาค่ะ
ครับปปช.จะให้เวลาคุณอภิสิทธิ์กับพระสุเทพเนี่ยได้เข้ามาชี้แจงข้อกล่าวหาเมื่อไหร่ฮะ
ตรงนี้เดี๋ยวจะมีการเข้าที่ประชุมในสัปดาห์หน้าก่อนนะคะวันอังคารแล้วก็จะมีการกำหนดเพื่อที่จะส่งสำนวน ข้อกล่าวหาไปก่อนนะคะแล้วก็จะมีการกำหนดในสัปดาห์หน้าอีกครั้งว่าจะมีการเรียกเข้ามาแจ้งข้อกล่าวหาภายในวันที่เท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ
ครับครับ